กล้าแสดงความคิดเห็น โฉมหน้านางเอกสาวเพียงคนเดียวในวงการบันเทิงที่กล้าคอมเมนต์ดมายด์ ณภศศิ ท่ามกลางดราม่า สงกรานต์แมทภีรนีย์ เรียกได้ว่าปิดฉากรัก ห้า ปีแล้วสำหรับแมท ภีรนีย์ประกาศเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคนพอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้ว ยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ป่าไผ่วงกับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รัก และเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง และนักข่าวได้ถามแคปชั่นเกี่ยวกับมอน้ำแดงไหม ทางด้านแมท ภีรนีย์ได้เอามือทาบอกพร้อมกับบอกว่าคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องไหมฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหมซึ่งทางด้านแมท ภีรนีย์ก็ยืนยันชัดว่าไม่เกี่ยวค่ะและเมื่อโดนถามว่าเห็นข่าวพี่สงกรานต์ควงสาวมอไหมแมท ภีรนีย์ตอบว่าเห็นข่าวดังมากตอนนี้กลบแมทมากอย่าให้กลบนัก ส่วนเรื่องความรักครั้งใหม่ของพี่สงกรานต์ให้ไปถามเขาเอาเองเพราะมุมมองมือที่สามของแมทกับพี่สงกรานต์อาจจะมองไม่เหมือนกัน ล่าสุดทางด้านมายด์ ณภศศิได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดเดรสสีขาวพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเป็นรูปนกพิราบและหัวใจสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะสื่ออะไรหรือไม่แต่อย่างใด ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกสาวปันปันสุทัตตาได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของมายด์ ณภศศิเอาไว้ด้วยว่าสวย